จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้บริหารจังหวัด จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดหมายอากาศ เจ็ด วันข้างหน้ายังคงมีฝนตกต่อเนื่องร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ โดยมีแนวโน้มลดลง ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังมีฝนกระจายต่อเนื่องแต่มีปริมาณฝนส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าข้อมูลดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลนำเข้าใหม่ ภายใต้เงื่อนไขของปีที่เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ ซึ่งทำให้สภาวะฝนของไทยเปลี่ยนแปลงไปใช้ประกอบการตัดสินใจ ระดับน้ำแม่น้ำมูลสถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยระดับตลิ่ง ฝั่งอำเภอวารินชำราบ หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร รทก ระดับปัจจุบัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เมตร รทก เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ สิบสาม เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง สามสิบ เซนติเมตร มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ระดับน้ำแม่น้ำโขงสถานีวัด เค เอช โอ อำเภอโขงเจียม ระดับตลิ่ง หนึ่งร้อยสามจุดห้าสาม เมตร รทก ระดับปัจจุบัน หนึ่งร้อยจุดห้าสาม เมตร รทก ลดลงจากเมื่อวาน สิบหก เซนติเมตร ต่ำกว่าตลิ่ง สาม เมตร และมีแนวโน้มลดลง ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ขอให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดทุกช่องทาง หากประสบภัยพิบัติหรือพบปัญหาใดๆ สามารถแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทำการปกครองอำเภอ หรือโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับอุบัติเหตุทางถนนอุบลราชธานี วันที่ สิบแปด กันยายน ผู้บาดเจ็บ หกสิบหก ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นความสูญเสียที่เราสามารถป้องกันได้ ขอให้พี่น้องชาวอุบลระมัดระวังการใช้รถใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกินตามที่ป้ายจราจรกำหนด รวมถึงตรวจสอบการต่ออายุประกันภัยรถไว้ด้วยครับ รายงานสถานการณ์อุทกภัยของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด วันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกถึงตกหนักในบางพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ก่อให้เกิดสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบริเวณที่ลุ่มต่ำบริเวณบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชน จำนวน เจ็ด อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองอุบลราชธานี วารินชำราบ ม่วง สามสิบ เดชอุดม ตระการพืชผล เหล่าเสือโก้ก ดอนมดแดง จำนวน สามสิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หมู่บ้าน สามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน ศูนย์พักพิงชั่วคราว เจ็ด จุด แยกเป็นด้านการดำรงชีพ ได้รับผลกระทบ สอง อำเภอ คืออำเภอเมืองอุบลราชธานี และอำเภอวารินชำราบ จำนวน สาม ตำบล เก้า ชุมชน ราษฎรอพยพ เจ็ดสิบ ครัวเรือน สองร้อยห้าสิบสอง คน ศูนย์พักพิงชั่วคราว เจ็ด จุด ด้านการเกษตร พื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ เจ็ด อำเภอ ได้แก่อำเภอม่วง สามสิบ วารินชำราบ เมืองอุบลราชธานี เดชอุดม ตระการพืชผล และดอนมดแดง จำนวน ยี่สิบเก้า ตำบล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หมู่บ้าน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรคาดว่าจะเสียหายจำนวน สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเก้า ไร่ พื้นที่ประมงจำนวนหนึ่งอำเภอ คืออำเภอดอนมดแดง หนึ่งตำบลสามหมู่บ้าน ยี่สิบ ครัวเรือน พื้นที่คาดว่าจะเสียหายจำนวน สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ไร่ การให้ความช่วยเหลือ อำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และจิตอาสา อาสาสมัครอปพรได้ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว จังหวัดอุบลราชธานีโดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด ได้ระดมความช่วยเหลือจากส่วนราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน สาธารณสุข ฝ่ายปกครอง อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน มูลนิธิการกุศล พร้อมจิตอาสาออกให้การช่วยเหลือประชาชน นำกำลังอพยพเคลื่อนย้ายและจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว จัดตั้งเต็นท์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สามสิบห้า หลัง เต็นท์ ห้าสิบ หลัง ถังน้ำ เจ็ด ถัง ตู้สุขา สิบ ตู้ และรถเคลื่อนย้าย ห้า คัน พร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้และน้ำดื่ม พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสอง นิ้ว ขนาด แปด นิ้ว ขนาด สามสิบ นิ้ว บริเวณประตูน้ำวัดเสนาวงศ์ ชุมชนท่าบงมั่ง เทศบาลเมืองวารินชำราบ ระบาย ลงสู่น้ำมูลได้ทัน ปริมาณการสูบน้ำสะสม หนึ่งแสนสี่พัน ลูกบาศก์เมตรครับ และมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด สิบสอง นิ้ว บริเวณโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำชุมชนเกียรติแก้ว เทศบาลเมืองวารินชำราบ ปริมาณการสูบน้ำสะสม เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน นพค หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบหก ดำเนินการขนย้ายสิ่งของทรัพย์สินของประชาชน ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราววัดหาดสวนสุข และมอบน้ำดื่มให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน ห้าร้อย ขวด ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบิน ยี่สิบเอ็ด จัดกำลังพลขนย้ายชุมชนวัดป่าแสนอุดม ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวซอยติ่งป่าเผาครับ วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ โดยองค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นปีเยาวชนสากลเพื่อให้ประเทศสมาชิกร่วมเฉลิมฉลองปีเยาวชน ซึ่งหมายถึงหนุ่มสาวที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ปี ที่จะเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์สองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา อานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ รัชกาลที่แปด ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ในขณะที่ยังทรงพระเยาว์จึงถือได้ว่าเป็นวันสิริมงคลที่เยาวชนควรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ เยาวชนจึงควรจะกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเองและประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคมและประเทศชาติ เฉกเช่นยุวกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดการจัดกิจกรรมเยาวชนวันเยาวชนแห่งชาติ ภายใต้หัวข้อ สานพลังเยาวชนจิตอาสาในยุคดิจิทัล สู่การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน เพื่อให้สภาเด็กและเยาวชนในทุกระดับ ทั้งระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล และเครือข่ายเด็กและเยาวชนดำเนินกิจกรรมแสดงศักยภาพ เชิงบวก กล้าคิดกล้าแสดงออก อย่างสร้างสรรค์มีคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนเกิดการมีส่วนร่วม มีจิตสำนึกด้านจิตสาธารณะ หรือจิตอาสาในชุมชนแผ่นดินเกิด รวมถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชนครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาครับ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัย เป็นประธานการประชุมคณะทำงานด้านการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีประธานบริษัทประชารัฐรักสามัคคีอุบลราชธานีวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ส่วนราชการระดับจังหวัดและอำเภอที่เกี่ยวข้อง ผู้อำนวยการกลุ่มงานและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเข้าร่วมประชุม ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีโดยคณะทำงานด้านการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ได้สรุปผลการจัดงานกินดีอยู่ดีที่อุบลราชธานี การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยและอาหารปลอดภัยจำนวน ยี่สิบ ราย ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กันยายน ณ โลตัส สาขาอุบลราชธานี โดยในงานมีกิจกรรมการจับคู่ธุรกิจ หรือ Business Matching ระหว่างกลุ่มเป้าหมายกับโรงพยาบาล โรงเรียน โรงแรม ร้านอาหาร หรือ สี่ รอ นะครับ เพื่อให้ผู้ประกอบการนักธุรกิจได้พบกับกลุ่ม เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์และเพิ่มประสบการณ์ในการขาย เจรจาธุรกิจ รับฟังข้อเสนอแนะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยมีบริษัทประชารัฐ รักสามัคคีอุบลราชธานี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด เป็นตัวกลางในการเชื่อมโยง และมีผู้ประกอบการนักธุรกิจ ได้เชื่อมโยงช่องทางการตลาด โดยบูรณาการความร่วมมือภาคีเครือข่ายภาครัฐ และภาคเอกชน และกลุ่มเป้าหมายมีรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นครับ ในด้านการดำเนินการโครงการเสริมสร้างรายได้จากกิจการอาหารปลอดภัยประจำปีงบประมาณ สองพันหก ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แจ้งให้ทางอำเภอคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายจากฐานข้อมูล การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ โดยกลุ่มเป้าหมายต้องไม่ซ้ำกับกลุ่มเป้าหมายในปีงบประมาณ สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกหก และต้องไม่ซ้ำกับกลุ่มเป้าหมายโครงการเสริมสร้างรายได้ด้วยเครือข่ายเกษตรปลอดภัย โดยสามารถคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายจากกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการที่ขึ้นทะเบียน โอท็อป หรือกลุ่มอาชีพที่หน่วยงานภาคีสนับสนุน ทั้งนี้ได้ขอให้อำเภอคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในการผลิตการแปรรูปและมีความพร้อมในการพัฒนาศักยภาพครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนเช่นเดียวกันครับ ณ หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคู เป็นประธานในพิธีมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน และกล่าวให้โอวาทจิตอาสา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจำนวน ห้าร้อย คน พร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่คุณไทยบรรลือฤทธิ์หรือคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และคุณบินบรรลือฤทธิ์ และมูลนิธิร่วมกตัญญูผู้ทำคุณประโยชน์แก่สังคม เป็นต้นแบบจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ โดยภายในงานมีการเสวนาการทำความดีด้วยหัวใจโดยคุณไทยบรรลือฤทธิ์ นาวาอากาศเอกถนอมศักดิ์ศรีหรัง ผู้รองผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด พันเอกสามภพประมาณพล รองเสนาธิการกองพลพัฒนาที่สอง และพันตำรวจโทหญิงขวัญฤดีศรีนวล สารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนำโดยรองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวล รักษาราชการแทนอธิการบดี ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการปลูกจิตสำนึก ให้นักศึกษาได้มีจิตอาสามีคุณธรรม ควบคู่กับการศึกษาด้านวิชาการ เพื่อนำพาตนเองให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีประโยชน์ มีคุณค่า และมีความสุข มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้ร่วมสืบสานพระราชปณิธาน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากโครงการ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อให้เกิดการรวมพลังแห่งความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่เหล่า อันจะนำมาซึ่งความสุขแก่ประเทศชาติ ให้มีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการ การเดินทางไปราชการของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายเกรียงกันตินัน ซึ่ง ท่านก็ กำกับดูแลกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ ท่านก็มีกำหนดเดินทางไปราชการเพื่อติดตาม การดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ณ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีการจัดประชุมติดตามสถานการณ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำชี มูล และเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ในวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีครับ โดยเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายเกรียงกันตินันและคณะก็จะมาเดินทางมาที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและรัฐของรัฐบาลนะครับ ในประเด็นที่สำคัญก็คือในเรื่องของการติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูล ซึ่งจังหวัดที่อยู่ในข่ายนะครับ ก็จะเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ สี่ห้า จังหวัดนะครับ ก็จะมีนครราชสีมา มีขอนแก่น มีกาฬสินธุ์ มีร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ เพื่อเข้ามาร่วม ประชุม นอกจากนั้นก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการ รายงานสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานการพยากรณ์ ศูนย์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง หน่วยงานทางด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ก็คือกรม ชลประทาน แล้วก็ทางสทนช หรือ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ หน่วยงานที่ดูแลทางด้านเกี่ยวกับการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาล อบจ.นะครับ ทาง ป้องกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ เป็นการติดตาม งานของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน หลังจากที่มีการประชุมกันในช่วงเช้าแล้วก็จะมีการลงพื้นที่ไปดูพื้นที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตย แล้วก็สวนสาธารณะ ห้วยม่วงนะครับ แล้วก็นะครับที่ชุมชนบางแดง แล้วก็ที่อื่นๆที่ตามที่ได้กำหนดกันไว้ครับ วันที่ สิบเก้า กันยายนเช่นเดียวกันครับ นางพัฒนันยังตรง นายกเหล่ากาชาดจังหวัด และประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดได้มอบหมายให้นายสันติพงษ์สมศรีในอำเภอเขื่องใน นางสาวจุธาพรสมศรี สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอำเภอเขื่องใน สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด ลงพื้นที่มอบช่วยเงินช่วยเหลือและสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ประสบภัยเหตุอัคคีภัยไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลัง ในพื้นที่อำเภอเขื่องในได้แก่รายนายสอนนางสอนบุญลือ บ้านเลขที่ สี่สิบสอง หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านหนองโน ตำบลชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด อำเภอเขื่องใน สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลชีทวน พนักงานเจ้าหน้าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลชีทวน และประชาชนในพื้นที่ร่วมลงพื้นที่มอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ครับ พบกันใหม่กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง